ผมเชื่อว่าโคกหนองนาจะตอบโจทย์ชีวิตคนหลายๆคน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโคกหนองนาที่สมบูรณ์ ก็เหมือนเรามีคลังอาหารที่สมบูรณ์ เราก็ย่อมมีความมั่นใจในชีวิตเราในอนาคตเรา ครอบครัวเราก็จะได้ยิ้มได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพราะเราเตรียมการเรื่องของอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ถามว่าวันนี้โคกหนองนาไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้กับเรา แต่โคกหนองนากลับเป็น backup กลับเป็นเบื้องหลังที่คอยหนุนนำเราในอนาคต แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ท้องไร่ท้องนาหลายๆคนทอดทิ้งมัน ทอดทิ้งท้องไร่ท้องนาของตัวเอง เพราะว่าวันนี้ยังชะล่าใจยังคิดว่า เรามีตังค์เรามีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรกับชีวิตเรา วันนั้นเราอาจจะเสียใจก็ได้ครับ ที่เราไม่ได้ทำอะไรทิ้งไว้ในแผ่นดินทิ้งไว้ในท้องไร่ท้องนาเรา